พี่น้อง พี่น้อง ข่อยดีใจหลาย สมาชิกพรรคก้าวไกลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ส่งกำหนดการของคุณทิมพิธาออกงานแล้วพี่น้อง ออกงานแล้ว ออกงานแล้ว จะบึง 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 วันที่ 10 วันที่ 11 พี่น้องชาวเหนือเตรียมเฮเจ้า เตรียมเฮเจ้า ไปที่จังหวัดตากจ้า วันที่ 10 ที่ 11 พบกับพี่ทิมพิธาสุดหล่อน่ารักใจดี ทัศนคติดี ทำงานดี คือใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้แถวนั้นไปได้เลยจ้า เพราะว่าเดี๋ยวข่อยขึ้นตารางงานคุณพิธาไว้ให้ เพราะว่าบ่ได้เจอลาวโดนแล้วพี่น้อง ผู้ใดไปให้กำลังใจคุณพิธาก็ไปในส่วนของการให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ไปเกะกะการทำงานเพิ่นเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ ส่วนผู้ใดมีเรื่องร้องเรียนเรื่องอิหยังก็ไปหาเพิ่นได้พี่น้อง ออกงานแล้วจ้า ดีใจ ผู้ใดคึดฮอดพิธาคอมเมนต์มาแหน่ คึดฮอดพิธาคอมเมนต์มาแหน่ เพิ่นไปอำเภอพบพระตามคำสัญญาจ้า พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ 10 11 นี่ ไปเจอกันได้อยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนข่อยก็ให้กำลังใจอยู่ทางนี้ โอ้ย คิดฮอด ข่อยว่าแล้วเชียว ข่อยว่าแล้วเชียว <laughs> ว่าแล้ว มื้อเช้านี่ข่อยคึดฮอด ข่อยเฮ็ดคลิปคึดฮอด บัดเทื่อเนี่ย บัดเทื่อเนี่ย ทีมงานส่งรูปมาบอกเลยว่าเฮ็ดคลิปบอกประชาชน บอกพี่น้องแหน่ว่าพิธาจะไปจังหวัดตาก เนี่ยแหละ ทุกคนจ๋า ใต้คอมเมนต์เลยจ้า คึดฮอดพิธาแบบใด ใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์มาเลยจ้า